สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเกดกวงเส็งนะคะ ออกง่ายได้ชัวร์ค่ะ และในวันนี้คลิปนี้ค่ะ พี่ๆขาเกดมาอัปเดตในส่วนตัวรถเข้าใหม่เป็นอีโคคาร์นะรุ่นโฉมปัจจุบันเลยสำหรับในวันนี้คลิปนี้นะคะ เกดอยู่กับเจ้าคันนี้เลยเป็นตัว Mitsubishi Mirage ค่ะ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะ มาในรุ่นโฉมของตัวปี สองพันยี่สิบ เกียร์ออโต้รุ่นกุญแจ keyless กดปุ่มสตาร์ทในงบราคาพิเศษค่ะ คันนี้ได้เป็นตัวโฉมปัจจุบันที่ผ่อนถูกมากๆเพียงแค่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญาค่ะพี่ๆขาสนใจลูกค้าขาสามารถสอบถามรายละเอียดเกดที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือยกหูสายตรงมาหาเกดนะคะที่ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 ค่ะ ทาง ไลน์ แอด Official ก็ร่วมรายการค่ะที่ แอท ไซน์ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่าลืมแอดด้านหน้านะคะ ในส่วนของตัวราคาคุณพี่ขาจากราคาหน้าป้าย สองเจ็ดแปด คลิปวิดีโอนี้เหลือเพียงแค่ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น เป็นราคาเปิดตัวที่ถูกมากๆผ่อนเพียงแค่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะคะ ถึง ห้าพัน ต้นๆ ตลอดอายุสัญญา สนใจนะคะ ยกหูสายตรงมาหาเกตค่ะ มาลูกค้าเดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันเลยสำหรับรถเข้าใหม่คันนี้ เบื้องต้นนะคะเป็นรถเข้าใหม่ที่เพิ่งแบบว่าผ่านการสปาล้างคร่าวๆ รายละเอียดของตัวสียังไม่มีการเก็บใดๆนะพี่นะ ไฟด้านหน้าลูกค้าขาสวยใสแบบนี้เลย แล้วก็กรอบโคมไฟทุกอย่างเนี่ยไม่มีแตกไม่มีร้าว ด้านล่างค่ะมาพร้อมกับตัวชุดไฟตัดหมอกตรงรุ่นคู่หน้าเดิมจากโรงงาน และในส่วนของตัวเครื่องยนต์ลูกค้าขาคันนี้เทียมช่างของเราเนี่ยมีการตรวจเช็คให้แล้วนะ เรียบร้อยพร้อมใช้งาน พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจสามารถมาดูรถด้วยตนเองได้เลยค่ะ ภาษีพรบอัปเดตเป็นตัว สองห้าหกแปด แล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกันค่ะ เครื่องยนต์ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร ใช้เชื้อเพลิงเป็นตัวเบนซิน ห้องเครื่องนะคะซีลซอกแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมๆจากโรงงาน สติกเกอร์นะคะ หรือว่าพวกคานด้านหน้าไม่มีการเกิดอุบัติเหตุใดๆเลยคุณพี่ขาฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิม สติกเกอร์มอกอยู่ครบรอยเป็นอาร์ครอยดอทสติกเกอร์เหรียญบาทก็อยู่ครบเช่นเดียวกันค่ะป่ะเราไปชมด้านข้างของตัวรถกันบ้างในส่วนของตัวด้านข้างของตัวรถนะคะร่องรอยการใช้งานมีน้อยมากๆเลยคันนี้ถือว่าสีเนี่ยเสมอสวยแบบรอบคันค่ะ ในส่วนของตัวด้ามจับประตูเนี่ยจะมีการตกแต่งในส่วนของตัวลายเคปลากันแบบนี้ออกแนวสปอร์ตมากๆ ด้านล่างนะคะ ในส่วนของตัวล้อเนี่ยได้เป็นตัวล้อแม็กนะคะ หน้าปัดสี two-tone หน้าปัดเงาแบบนี้ มาพร้อมกับตัวซีรีส์ยางนะคะ ที่เป็น หนึ่งเก้าห้าทับห้าศูนย์ อาร์ หนึ่งห้า ค่ะแม็กเป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวเกดให้ดูในส่วนของตัวภายในนิดนึงภายในคันนี้นะคะจะตกแต่งเป็นตัวโทนสีดำค่ะ ได้เป็นตัวเบาะผ้ากำมะหยี่ลายกราฟิกเดิมๆจากโรงงาน คันนี้ได้เป็นตัวรุ่นโฉมปัจจุบันเลยนะ ที่สภาพดีรถสวยไมล์น้อยและที่สำคัญราคาคลิปนี้เนี่ยถูกมากๆเช่นเดียวกันค่ะ โครงสร้างรถยนต์นะคะ ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุใดๆซีลซอกแห้งเดิมจากโรงงานและขึ้นไปด้านบนนะคะรอยเป็นอาร์คทุกอย่างชัดเจนเดิมจากโรงงานยางขอบประตูก็ไม่มีอาการเสื่อมสภาพใดๆค่ะในด้านข้างประตูต่างๆนะไม่มีการไขไม่มีการเกิดอุบัติเหตุแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของตัวภายในนะคะ พวกคอนโซลเนี่ยรอยขีดข่วนถือว่าผ่านการใช้งานมาน้อยมากเลย คันนี้มีแอร์แบ็กถุงลมนิรภัยให้คู่หน้าค่ะ นี่เลยนะคอนโซลเดิมๆนะคะพลาสติกเดิมๆเลย ในส่วนของตัวเครื่องยนต์เนาะคันนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับตัวรุ่นกุญแจ keyless ได้เป็นตัวกุญแจ keyless กดปุ่มสตาร์ทค่ะ มีปุ่ม Engine Start Stop ให้ด้านหลังขวามือนะคะของตัวพวงมาลัย เป็นปุ่ม Engine Start Stop นะคะ สามารถเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มนี้ได้เลย เครื่องยนต์ติดเครื่องยนต์ทำงานระบบไฟ run เรียบร้อยค่ะ ไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะคะ สอง พันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ตัวจอนะคะคันนี้ได้เป็นตัวจอมิตซูเหมือนเดิมนะ เป็นจอที่สามารถระบบสัมผัสได้ค่ะ มาพร้อมกับตัวรองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายบลูทูธเป็นจอเดิมจากโรงงาน เกียร์ได้เป็นตัวเกียร์ระบบออโต้ดีไซน์ขั้นบันไดค่ะ ตกแต่งเป็นตัว piano black แบบนี้เลยสำหรับตัวพวงมาลัยนะคะ สามารถควบคุมในส่วนของตัวเครื่องเล่นได้ เพิ่มเสียงลดเสียงจากพวงมาลัยได้เพราะว่าคันนี้ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เลือกโหมดเปลี่ยน channel ก็ได้รับสายวางสายก็ได้เช่นเดียวกัน เกดขออนุญาตให้ดูราคาหน้าป้ายกันนิดนึงค่ะพี่ๆค่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้นะ Mitsubishi Mirage นะโฉมตัวปัจจุบันเลยมีค่างวดค่าตัวผ่อนเพียงแค่ประมาณ สี่พัน ปลายๆ ห้าพันหนึ่งร้อย เท่านั้นโดยประมาณตลอดอายุสัญญา พี่ๆท่านใดสนใจมิตซูโฉมนี้นะเกดมีราคาโปรโมชั่นให้จากราคาหน้าป้าย สองเจ็ดแปด คลิปวิดีโอนี้เหลือเพียงแค่ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเกดที่หน้าโปรไฟล์ได้ผ่อนประมาณเพียงแค่ สี่พัน กว่าบาท ห้าพัน ต้นๆเท่านั้นตลอดอายุสัญญานะพี่ๆท่านใดสนใจรีบด่วนเลย มีคันเดียวเท่านั้นนะคะพี่ๆขาป่าเราไปชมด้านหลังของตัวรถกันบ้าง ด้านหลังของตัวรถนะคะ ลูกค้าคันนี้ได้เป็นตัวเก๋งแบบ ห้า ประตู ดีไซน์ดีมากโฉบเฉี่ยวมาก ลูกเล่นเยอะมากๆค่ะ ชุดแต่งเป็นชุดแต่งเดิมจากโรงงานเป็นสีเดียวกับตัวรถไฟเบรกดวงที่ สาม อยู่ในตำแหน่งนี้นะคะ กระจกด้านหลังเป็นกระจกแบบไร้ฝ้า เมื่อครู่เนี่ยเพิ่งฝนตกเนาะอาจจะมีคราบฝนบ้างเล็กน้อยนะคะ ไฟด้านท้ายนะคะ เป็นทรง C แบบนี้ค่ะคุณพี่ขาเป็นตัว แอล อี ดี นะคะเดิมๆจากโรงงาน ด้านหลังด้านท้ายนะคะ มีปุ่มล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกรถให้ด้วยค่ะสำหรับประตูด้านหลังนะคันนี้ได้เป็นตัวเก๋งแบบ ห้า ประตูเบาะแถวหลังสามารถพับได้โครงสร้างรถยนต์แท้เดิมจากโรงงานพรมหลังคาสูงๆโปร่งๆกันแบบนี้ค่ะ ด้านหลังด้านท้ายสามารถบรรทุกข้าวของได้มาพร้อมกับตัวถาดรองท้ายตรงรุ่นนะของค่ายมิตซูเลย อันนี้คือทุกอย่างโครงสร้างเดิมจากโรงงานทั้งหมดค่ะ วันนี้พี่ๆท่านใดเนาะอยากได้รถเก๋งที่ออปชั่นเยอะๆในงบราคาเบาๆเนี่ยผ่อนถูกๆเอาคันนี้ไปได้ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ มาเรามาดูฝั่งขวามือกันบ้างฝั่งของคนขับนะคะ จะมาพร้อมกับตัวปุ่มล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกรถในตำแหน่งนี้ค่ะ โครงสร้างรถยนต์นะคะ เหมือนกันทั้งสองฝั่งแน่นอนซ้ายขวาเดิมๆโรงงานสติกเกอร์บอกลมยางไม่มีละอองสีพ่นทับค่ะยางขอบประตูรอยเป็นอาร์ตนะคะ ทุกอย่างชัดเจนเดิมจากโรงงาน และคันนี้มาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้าแบบรอบคันด้วยนะ กระจกปรับไฟฟ้าหมดเลยค่ะสี่บานประตูฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้มีระบบ central lock ให้ค่ะ กระจกมองข้างสามารถปรับมุมมองแบบไฟฟ้า และมีตัวพับเก็บไฟฟ้าให้ด้วยเช่นเดียวกัน มีในส่วนของตัวระบบ safety นะล็อกถนนกันลื่นกันไถลกันอีกด้วยค่ะพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจมิราจเนาะโฉมปัจจุบันคันนี้ในงบค่างวดผ่อนเพียงแค่ประมาณ สี่พัน กว่าบาท ห้าพัน ต้นๆเนี่ยเกดบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสนใจติดต่อเกดได้เลยที่หน้าโปรไฟล์หรือว่ายกหูสายตรงมาหาเกดนะคะที่ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 ค่ะ ทาง ไลน์ แอด Official ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ที่ เอส ไอ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่าลืมแอดด้านหน้านะคะ และก่อนจากกันในคลิปรีวิวนี้ค่ะพี่ๆขาอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เกดด้วยค่ะ จะได้เป็นกำลังใจนะคะ ให้เกดและก็ทีมงานกวงเส็งค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้เกดขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ